ค่ะแต่คงไม่ขับเร็วขนาดนี้
<laughs>
กลัว เป็นไงบ้างพี่บูมแจมขับรถเป็น instructor
เป็นผู้หญิงที่ขับรถซิ่งคนหนึ่งครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ ก็วันนี้เอามานั่งในที่แปลกๆนะคะ ไม่ได้มารอฉีดวัคซีนที่ไหนนะคะ ก็วันนี้นะคะมางาน Test Drive นะคะของ AAS ค่ะ ก็วันนี้นะคะมางาน Test Drive นะคะของ AAS หรือ Porsche Thailand นะคะ ก็วันนี้เนี่ยแจมจะมา test รถอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในงาน แต่ว่าวันนี้อาจจะดูไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเพิ่งกลับมาจากทริปสวิตเซอร์แลนด์ปารีสนะคะ
Okay.
ก็มีความ อาหารเป็นพิษนิดนึงนะคะ เมื่อเช้าก็เพิ่งไปหาหมอมานะคะ ตอนนี้นั่งรอผลตรวจ ATK อยู่ก็ตรวจตั้งแต่เช้าบ่ายก็ตรวจอีกรอบนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูในงานกันเลย
เดี๋ยวพี่แนะนำ instructor พี่ภูมิค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวเซ็นเอกสารให้พี่ก่อน
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนั่งก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเอกสารให้เนาะ หนูจะได้ขับทั้งหมด 3 สถานี จะมีสถานี handling braking กับ slalom แล้วเดี๋ยวพี่
ค่ะ
instructor พี่ภูมิเขาจะอธิบายให้ฟังเนาะว่าแบบมันคืออะไร
ค่ะ โอเคค่ะ
ส่วนรุ่นรถหนูจะได้ขับทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน
ค่ะ
อ่า
กินเพิ่มพลัง ก็เดี๋ยวคันแรกนะคะ พี่บูมจะพาไป test นะคะ ตัว Panamera นะคะ ตัว 4e Hybrid
ใช่ครับ
อันนี้นะคะก็มาอยู่ในตัวรถพานานะคะ 4e Hybrid
ถูกต้องครับ
อันนี้เครื่องยนต์แรงไหมคะพี่บูมคันนี้
ก็คันนี้อยู่ที่ 462 แรงม้านะครับ ก็จริงๆก็เป็นรถที่ภายที่ค่อนข้างแรงเลยคันหนึ่งนะครับ
ก็คือเหมือนเป็นรถบ้านเนอะที่ค่อนข้างแรง
ใช่ครับ คือทรงเป็นรถครอบครัวเลย แต่ว่าค่อนข้างมีแรงม้าที่ค่อนข้างสูง
แล้วก็นั่งสบาย
462 ใช่ครับแล้วก็
ช่วงล่างดี
ถูกต้องครับ แล้วก็คันนี้เป็นไฮบริดด้วยใช่ไหมครับ ก็จะออกตัวค่อนข้างดี
ออกตัวดีใช่
นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ลองกันด้วยใน station อันแรกเลย
โอเค นั้นเดี๋ยวจะดูซิว่าหัวจะโยกแค่ไหนนะคะ ไป อุ้ย อุ้ย โอ้ย
หนึ่ง
โอ้โห
แบบนี้นะครับ
รถบ้านซิง
<laughs>
โอ้โห เมื่อกี้เห็นมันก็ผมมันอยู่อย่างนี้เลยนะคะ
หลังจากนั้นนะครับเราจะไปต่อที่
อ๋อ
handling นะครับ handling ก็คือการขับตามสนามที่ตั้งไว้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะได้ดู reaction นะคะ ความแบบ โอ้ แต่ว่าเคยขับพานาแต่ว่าก็เป็นไฮบริดเหมือนกันแต่ว่าน่าจะไม่ได้ตัวใหม่
ครับ
และตอนนั้นไม่น่าจะได้เปิดตรง Sport Plus ด้วยเพราะฉะนั้นช่วงล่างมันจะไม่ได้หนึบมาก
ใช่ครับ
เวลาเข้าโค้งในเมืองบนทางด่วนเงี้ยค่ะ โอ้โหตูด
รู้สึกวิวใช่ไหมครับใช่ครับ
มันหวิวนิดนึงเพราะว่าเหมือนตูดใหญ่ พูดตรงๆแล้วพานาเมล่า
ใช่ครับ มันจะค่อนข้างเหวี่ยงใช่ไหมครับแต่พอเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยเขาปรับปรุงช่วงล่างแล้วทำให้รู้สึก
ใช่ มันจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่ครับ
ซื้อใหม่ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคนและครอบครัว
ถูกต้องครับ ใช่ครับ <laughs> พร้อมนะครับ
โอเคค่ะ ไปค่ะ รอบนี้จะเป็นแบบเร็วนะคะ
นะครับผมพร้อมนะครับ
อ่ะ เอาอีกแล้ว น้องแจม
เบรกหนักนิดนึงนะครับ
น้องแจมและกลวยของเขา เอียงเอิงกันไป นะฮะ แต่บอกตรงๆนะคะใครซื้อพานาเมล่าไปนะคะไม่ต้องซิ่งเบอร์นี้นะคะรถครอบครัวค่ะ พ่อแม่ลูกสองนะคะ นั่งอย่างนี้เนี่ยอาจจะโดนเมียที่บ้านตบกระบาลได้นะคะคุณลูกค้าทุกท่าน <laughs> เออ โอ้โห เราคงจะต้องมองพานาเมล่าใหม่แล้วค่ะ
ใช่ครับเพราะเราอยากจะให้รู้ว่ารถที่โอเคส่งครอบครัวขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้
แต่ความทรงตัวกับการเกาะถนนนี่เขาดีเยี่ยมเลยนะพูดตรงๆแล้ว
เรายังขับ ต้องครับ ถูกต้องครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสลาลอมนะครับสลาลอมก็คือการขับซิกแซกครับ
โอ้โห
ตัวที่ตั้งไว้ ซึ่งเนี่ยก็อยากโชว์ให้ดูเหมือนกันว่ารถที่ค่อนข้างใหญ่แต่เวลาที่เราขับไปเนี่ย
มันไม่ค่อยเป๋
จะรู้สึกรถมันไม่เป๋มันไม่โคลงใช่ครับ
ใช่
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
โอเคได้หมดเลยนะครับ
ดูสิ เจ้าปลาวาฬจะโค้งไหม เออ
ขับรถนะครับ
โอ้โห ถือว่าเลิศนะคะ feel แบบ เอเลี่ยนบุกโลกต้องรีบขับรถเร็วๆอย่างนี้คันนี้ก็รอดนะคะเอาจริงๆ
โอเคพร้อมไหมครับเดี๋ยวจะให้ขับเองละ
พร้อมค่ะแต่คงไม่ขับเร็วขนาดนี้
<laughs>
กลัว มาค่ะตาน้องแจมขับรถอันนี้หนูควรจะต้องทำเหมือนพี่ก่อนไหมหนูจะต้องโฮก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เริ่มค่ะ
ดีครับเบรก
นี่ค่ะอยู่ดีๆไฟแดงมานี่เราเบรกทันนะคะ
โอเค ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะหนูขับรถช้าจริงๆแล้วล่าสุดไปไหนอ๋อบุรีรัมย์
อ๋อครับผม
ลงเอาเทสลาลงแข่งได้ที่3
เหรอ
<laughs> ข้างๆให้นักแข่งบอกตรงไหนให้เบรกก็พูดมาเดี๋ยวเบรกเองและให้ไปก็คือไปเลย
<laughs> เออ
แค่บอกก็พอโอเค
ครับรอบแรกยังไม่ต้องเร็วมากก็ได้ครับศึกษาเส้นทางก่อนเดี๋ยวรอบสองค่อยเร็วขึ้น เพราะเดี๋ยวเรายังเหลืออีกสองคันให้ขับครับ
อ๋ออีกช่อง2คัน อันนี้ก็คือเหมือนไม่ต้องเบรกเพราะกลวยมันคว่ำๆอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ เร่งไปนะครับ
อันนี้ก็เบรกมันมีกลวย2 อัน
นี่ก็เบรกใช่ครับผม
เบรกนิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยก็เบรกใช่ครับเบรก <laughs> ไม่ใช่นิดหน่อยเบรก
<laughs> อ๋อพอดีขับช้าอยู่เลยนึกว่านิดหน่อย
นี่ครับผมไปเลยครับ
เบรกเยอะๆไม่นิดหน่อยก็ได้
โอเคครับ
เบรก
แล้วตรงไปครับ ผมต้องคอยบอกใช่ไหมว่าให้เบรกตอนไหน
หนูจำได้แล้ว แต่ถ้าพี่คิดว่ามันเร็วไปพี่ก็บอกหนูได้
เอามา ได้ครับ มีเบรกครับผมดีครับ เดี๋ยวเข้าไป เร่งได้เลยครับเร่งเต็มที่เลย นี่เบรก
เบรก
ดีครับ
เบรก
ดีครับเอ ตอนนี้ค่อยๆเร่งนะครับ ตอนนี้เร่งไปเลย ตอนนี้เบรก ดีครับ ออกโค้งก็เร่งเลย ดีครับ เบรก เดี๋ยวเข้าไปอย่าเพิ่งรีบเร่งเดี๋ยวเข้าไปก่อน เร่งถูกต้องครับ เบรกหน่อยนึง ดีครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อที่สลาลมนะครับ
ค่ะต่อไป สายเอวกันหน่อย <laughs> สถานีสายเอว
ขวาขวาขวา
อ๋อขวาขอโทษ มันต้องอ้อมข้างนอกใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นี่ต้องนี่ถูกไหม
ใช่ครับ ดีเยี่ยมครับ เยี่ยมดีครับ
เดี๋ยวไปลองกันที่รถคันต่อไปนะคะ 718 Cayman ค่ะชอบมากเข็มขัดเหลืองสีโปรดชอบสีเหลือง ไปกันครับ ก็คันนี้นะคะอยู่คันที่2ก็จะเป็น 718 Cayman ใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งคันนี้จะเป็น Cayman T ด้วย
Cayman T เป็นยังไง
นะครับก็จะมีชุดแต่งเพิ่มมากขึ้นครับอย่างเช่นตรงที่เปิดประตูเป็นเชือก
อ๋อที่เปิดประตูที่เมื่อกี้จำบอกใช่ไหมคะว่าที่เปิดประตู
แล้วก็จะมีชุดแต่งมีสติกเกอร์ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นรุ่น Cayman 3 แล้วอันนี้เครื่องแรงไหมคะ
ก็คันนี้อยู่ที่300แรงม้า
300 แรงม้าก็จะเล็กกว่าตัว Panamera เมื่อกี้แต่ด้วยความที่เขาเป็นรถเหมือนรถ
ใช่ครับ
Cayman นะคะ Cayman เป็นรถคันเล็กๆ
ใช่ครับมันจะ เล็กกว่าใช่ครับแล้วก็เครื่องยนต์อยู่ตรงกลาง
เครื่องอยู่ตรงกลาง
นะครับก็ทำให้รถเราสามารถขับได้สนุกขึ้น
ทรงตัวได้ดีขึ้นสมรรถนะดีกว่าถึงเพราะว่าเขาด้วยความที่คันเล็กด้วยและเครื่องอยู่ตรงกลาง
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
ไปเดี๋ยวเราอันนี้เราจะไปลองอะไรกันก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเราไป braking ก่อนครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาที่ station แรกกันเลย braking
ใช่ครับ
เหมือนเดิมค่ะ
ถ้าพร้อมก็ทำเหมือนเดิม launch control เหมือนเดิมนะครับ
โฮแล้วนะคะไปหนึ่งสองสาม
โอเค
<laughs> โอเค
จะสังเกตไหมครับว่ารถมันจะสามารถหยุดได้สั้นกว่าเพราะน้ำหนักเบากว่าถูกต้องครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะน้ำหนักเบาแล้วก็ด้วยความที่รูปทรงเขาด้วย
ใช่ครับแล้วก็เครื่องยนต์อยู่กลางมันก็ทำให้เวลาเราเบรกเนี่ยน้ำหนักมันไม่เทไปข้างหน้าทีเดียว
มันแบบไม่อย่างนี้
มันจะ balance มากใช่ครับ
ไปเลยค่ะ station ที่2นะคะ เดี๋ยวจะลองเร็วขึ้นนิดนึง เป็นคนขับรถไม่เร็วค่ะพี่ๆในช่องรู้ดีค่ะน้องแจมขับรถไม่เร็ว
ต้องครับดีครับ เลี้ยวเข้าไปก่อนนะครับรีบเร่ง เร่งเลย เยี่ยมดีครับ โอเค เยี่ยมดีครับ เข้าไปเลยเร่งครับดี โอเค เดี๋ยวไปต่อที่สลาลมนะครับ
สนุกมากค่ะคันนี้ สถานีสุดท้ายนะคะสายเอวค่ะไปกันเลย
ได้เลยครับ ดีครับถูกต้อง เบรกดีครับ
Instructor ค่ะรบกวนเช็คกุญแจรถของลูกค้าที่ตกอยู่ในพานาขาวหรือว่าไทคานสีขาวด้านหลังเบาะให้
โอเค
โอเค
หน่อยค่ะ
โอเคครับ
เราต้องกลับไปที่เดิมไงนะ
เดี๋ยว วนซ้ายนะครับแล้วเดี๋ยว คันต่อไปเราจะเป็นคัน Taycan 4S นะครับ
สนุกจริงๆ ระหว่างที่เรารอจะไปขับตัว Taycan นะคะ Cross ก็ ไปกินกันดีกว่า เอาอย่างละครึ่งได้ไหมอยากกินสองอัน <laughs> เอาไก่ทอดต้นหอมและซอสญี่ปุ่นค่ะขอบคุณนะคะโอ้หนึ่งแก้ว60แคลเองเหรองี้เราก็กินได้ดีแล้วลดความอ้วน <laughs> อันนี้มันคืออะไรนะคะ
นะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่ไม่ใส่นมค่ะ เป็นแบบว่าโกโก้เพียวๆเลย
อ๋อแล้วมันจะ เข้มไปไหม
อ๋อมันจะเข้มข้นใช่ค่ะมันจะเป็นสูตรเข้มข้นใช่
มันจะเข้มข้น อ๋อแล้ว แต่ไม่ได้ขมใช่ไหมเอาอันนี้แก้วหนึ่ง
ได้เลยค่ะ เป็นคลาสสิก
ต้องชำระเงินเลยไหมหรืออ๋อโอเคค่ะ โอ้ยของกิน รู้สึกได้ค่ะว่าอาหารเป็นพิษอยู่แต่กินเยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้นะคะขั้นสุดท้ายนะคะสำหรับ Taycan รุ่น
4S
4S นะคะรุ่น Cross
ใช่ครับ
ก็จะเหมือนรถขนต้นคริสต์มาสนิดนึงคิดว่ามีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างบน ปุ่มกดสตาร์ทนะคะประหนึ่งกลัวมองไม่เห็นอะใหญ่ขนาดนี้โอ้โห ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก
โอเค นี่คือติดเรียบร้อยนะครับ
รถเงียบๆนะคะรถไฟฟ้าเงียบๆผู้ดีผู้ดี แต่ขับแล้วจะผู้ดีไหมจะแรงไหมก็เดี๋ยวดูกันปุ่มสตาร์ทนะคะว่าว้าวแล้วนี่ดูเกียร์ด้วยค่ะทำให้มันยากทำไมทำให้มันไม่เหมือนเดิมทำไมไม่เอามาไว้ตรงให้มันใกล้ๆก็เกียร์นะคะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ อันนี้ก็จะมีเสียง Electric Sport Sound ด้วย
อ๋อ
ก็จะเป็นเสียงเหมือนอวกาศนิดนึง
อ๋อมันก็จะแบบไม่ได้ความแบบเป็นแบบเป็นท่อเป็นท่ออะไรขนาดนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ใช่ อันนี้ Launch Control เหมือนเดิมทำได้เหมือนกันนะครับ
ทำได้เหมือนกันอ๋อ
โอเค เดี๋ยวผมจะบอกเป็นโหมด Sport Plus นะครับ
ทุกคันที่เราลองอะค่ะ Sport Plus ทุกอย่างสมรรถนะมาเต็ม
ถูกต้องครับ ใช่
ก็คันนี้แรงม้ากันหน่อยดีกว่า
คันนี้ก็แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 490 นะครับ แล้วก็ช่วงที่ Overboost คือช่วงที่เราออกตัว
490
Launch Control เนี่ย จะขึ้นไปถึง 570
ฮะจาก 490เป็น570
ใช่ครับ ก็ ถูกต้องครับ
โอ้ยตื่นเต้น
เดี๋ยวลองดูนะครับ
แล้วก็ช่วงล่างดีไหมคะสองคัน
ถูกต้องครับอันนี้ดีมากครับ เพราะว่าโอเครถมันน้ำหนักค่อนข้างเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่า
ด้วยความที่มีแบตเตอรี่
ด้วย แบตเตอรี่ใช่ครับ แต่ว่าแบตเตอรี่คันนี้เราเอาไว้ในตรงพื้นเลย
อ๋อ
ทำให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำแล้วก็เกาะถนนมากขึ้นครับ
คันนี้นี่วิ่งได้กี่โลคะ
ประมาณ 400 กว่าครับ
400กว่าโลต่อการชาร์จ1คันนะคะ
400 กว่าโล ใช่ครับ 400 กว่าโลถึง 500 โลขึ้นอยู่กับการขับ
แต่ด้วยความที่ความแรงขนาดนี้ก็ต้องแลกกันบ้างจะเอาทุกอย่างเยอะมันก็ไม่ได้นะคะคุ้มไป
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> 100% งั้นปล่อยเบรก
ไปค่ะ โอ้โห
เบรก เยี่ยมครับ
ขออีกทีนึง
อีกสี่รอบได้ครับผม
อุ้ยเมื่อกี้นึกว่าอยู่ Star Wars ชอบอ่ะ เอาไปใส่รถเทสลาแล้วบ้างได้ไหม <laughs> คันนี้0 ถึง 100มันก็จะอยู่ประมาณ4วิใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่รถมันคันใหญ่ด้วยแหละประเด็นแล้ว
ดีหน่อยๆใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับอ๋อมันหนักกว่าด้วยครับใช่ครับ
มันหนักอ่ะ พี่ตากล้องพร้อมนะคะ รอบสุดท้ายนะคะจะไปขึ้นยานอวกาศกัน
ครับผม
แต่ว่ามันจะแบบเมื่อกี้มันจะตลกที่มันมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วมันก็แบบเครื่องแบบบืดไม่บืดก็คือแค่ให้มันแบบปริ๊ดเหมือนแบบบอกว่าไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ไปค่ะรอบ โอ้โห อวกาศสุด
โอเค ดีครับเยี่ยม
ๆฮ่า
โอเคเดี๋ยวต่อไปที่ handling นะครับก็คือสำหรับคันนี้จะขอเตือนนิดนึงคือตอนตรงช่วงเบรกอะครับน้ำหนักรถมันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเบรกเยอะหน่อยอ๋อเบรกเผื่อเบรกเยอะก่อนนิดนึง
อาจจะต้องเบรกเผื่อหน่อยถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่การทรงตัวคันนี้ก็ถือว่าดีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างที่พี่เขาบอกนะคะว่าน้ำหนักน้องเยอะเนี่ยแต่ว่าเรื่องเมื่อกี้ตรงเข้าโค้งตรงเมื่อกี้นี่ก็ไม่ได้ เรียกว่าอะไรไม่ได้รู้สึกเป๋
ไม่แย่เลย ใช่ครับ
เสียงเกรด้วยประเด็นแล้ว
ครับ โอเคครับผมอีกหนึ่งรอบนะครับ
อ่า อีกสักที ให้เขาไปก่อน เรามันคนฉิงฉับ
เราสิ่งแล้ว <laughs>
เรามันคนฉิงฉับ วอบแวบวอบแวบ ป่ะค่ะรอบที่สอง เหมือนขับยานอวกาศจริงๆ บอกตรง
เดี๋ยวเข้ามาดีครับผม กรุณาเบรกแรงนิดนึงครับ ดีครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งรีบเร่งเดี๋ยวเพิ่ง เร่ง โอเคดี Braking ออกแล้วนะครับ โอเคดีครับ โอเคเบรกครับผม เลี้ยวเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งรีบเร่งมากนะครับเลี้ยวเข้าไปก่อน ดีเดี๋ยว เร่งเลย เบรกครับผม ดีครับ แล้วโค้งหน้านี้เบรกหนักนิดนึง ครับ โอเคโค้งค่อนข้างแคบนะครับอย่าเพิ่งรีบเร่งนะเดี๋ยวเข้าไปก่อนค่อยๆเร่งดีครับเยี่ยม ดีเดี๋ยวเข้าไปเลย ดีมากครับเดี๋ยวไปต่อที่ slalom นะครับ
อืม อันสุดท้ายค่ะสายเอว ตั้งชื่อให้เอง
ได้ครับ
อันนี้เราก็ไปได้
เชิญเลยครับ
อ๋อมันจะเรียบมากเลยใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นรถเป็นแผ่นไปเลยครับใช่ครับ
อ๋อเพราะทุกอย่างมันเหมือนมันไปอยู่ตรงข้างล่างหมดเลยใช่ไหมคะเขาก็เลยเหมือนกับศูนย์ถ่วงเขาค่อนข้างดีแน่น
ใช่ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ แต่ตอนเราสะบัดอะไรรถก็ยังอยู่
เออใช่
ครับใช่ครับ โอเคดีครับผม
ว้า สุดยอด ประทับใจ แบบเป็นรถคันใหญ่ด้วยนะประเด็นแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
คือมัน
จริงๆขนาดไม่แพ้คันพานาเลยครับ
คือ ใช่ใช่แล้วด้วยความที่การนั่งการอะไรมันสบายมันใหญ่กว่าเทสลาค่ะนะคะพูดตรงๆแล้วก็การ
ใช่ครับ ครับผม เดี๋ยวเราวิ่งไปจอดข้างหน้านะครับ
ไปข้างหน้าเลยนะคะ
ใช่ครับ
การแบกสัมภาระนี่เยอะนะคะเพราะว่าเห็นข้างหลังมันเป็นตัว
ใช่ครับ
cross ด้วย
ถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะแจมก็ได้ลองครบแล้วทั้งหมด3คันเป็นไงบ้างพี่บูมแจมขับรถโอเคไหม
ก็ดีครับ
เหมาะกับไปสมัครได้ไหมเป็น instructor
เป็นผู้หญิงที่ขับรถซิ่งคนหนึ่งครับ
ก็ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่บูมมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมยินดีครับขอบคุณครับ
ประหยัดตังค์แล้วเดี๋ยวขายคาเรล่าทิ้ง ร้านนะคะแบรนด์ น่ากินมาก หลายๆคนก็จะถามไหนบอกอาหารเป็นพิษ ไหนบอกอาหารเป็นพิษไม่น่าจะใช่ ก็ test รถเต็มที่กินก็เต็มที่ค่ะดูด้วย อันนี้บางเป็นโกโก้ที่แคลอรี่ไม่ถึง60แคลอรี่นะคะอร่อยดีเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่นม เข้มข้นไม่ขมเข้มข้นไม่ขมนะคะเรามากินกันดีกว่าแซนด์วิชอันนี้หอมมากน่ากินมาก แซนด์วิชไก่ทอดนะคะ เหมือนเดิมค่ะพี่ๆคงถามไหนบอกอาหารเป็นพิษอาหารเต็มโต๊ะเลย เรื่องกินเราก็ไม่เคยพลาดค่ะเดี๋ยวค่อยกลับไปเป็นพิษต่อที่บ้าน โอ้อร่อยมากเลยไก่กรอบ ร้านเขาชื่อ เขามีชื่อร้านนะคะเดี๋ยวไงพี่ตากล้องอินเสิร์ตให้ดูแน่นอนว่ามางานนี้มีอะไรให้กินมีอะไรออกมาออกบูธกันบ้างนะคะ มี GoPro มาออกบูธด้วยค่ะล่อตาล่อใจพี่ตากล้องบอกว่าซื้อตัวใหม่เลยน้องแจมอันนี้ GoPro เราเป็นรุ่นอะไรนะ9ป่ะ อันนี้ GoPro รุ่น9แล้วมีรุ่น10แล้วซื้อใหม่เลย มา test รถได มา test drive มากินแซนด์วิชฟรีเสียตังค์ซื้อ GoPro ไม่รู้คุ้มไหม วันนี้รู้สึกประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ ก็ถ้าสอบแจมนะคะ rank 3,000เนี่ย ที่ได้ไป test drive มาทั้งหมดนะคะ ชอบ Panamera ไม่ได้ชอบเพราะว่าแบบหน้าตารถเลย ชอบสมรรถนะที่มันรู้สึก over กับหน้าตาของเขา เนื่องจากว่า look Panamera ก็คือรถบ้าน รถครอบครัว แต่ซึ่งสมรรถนะของเขาเนี่ยแรงก็แรง เกาะถนนก็เกาะถนนนะคะ เพราะว่าด้วยความที่อย่างที่เมื่อกี้แจมรีวิวไปเลยว่าแจมเคยขับ Panamera มา2รอบ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาพอเข้าโค้งบนทางด่วนเนี่ยมันตูดมันแบบด้วยความที่ตูดท้ายเขาเนี่ยน้องมันค่อนข้างใหญ่มันค่อนข้าง control ยากนะคะแต่อันนี้เนี่ยก็คือดีขึ้นเยอะเลยนะคะ มีการเกาะถนนนะคะ
Okay.
เข้าโค้งได้ดีไม่มีตูดส่ายตูดบัดนะคะ ก็ประทับใจมากส่วน 718 Cayman น้องเหลืองนะคะ อันนี้ก็ประทับใจเนื่องจากว่ารู้สึกขับแล้วสนุก ไม่รู้ว่าเพราะว่าวันนี้มาลงสนามหรือเปล่า มีความรู้สึกว่าสนุกกว่า Carrera ที่บ้านนะคะ สงสัยกลับไปโดนปาร์ตี้หัว ก็เพราะจริงๆด้วยความที่มันเหมือนเราได้ลองสมรรถนะเขาเต็มที่ แล้วก็มีพี่ instructor คือพี่บูมเนี่ยให้อยู่บนรถไปเป็นเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยกล้ารีดสมรรถนะของรถเนี่ยออกมาได้เต็มที่นะคะ ก็ยังไงแล้วเทคนิคนี้จะเอากลับไปลองที่บ้าน เดี๋ยววันไหนบ้านนั่งผึดสักทีนึงนะคะ แล้วส่วนคันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นตัว Taycan นะคะ ตัว Taycan นี้ก็สุดยอดค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรต้องพูดเลยนะคะ ตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าที่ซื้อเพื่อใช้งาน รถไฟฟ้าที่ซื้อเพราะว่าเทคโนโลยี หรือรถไฟฟ้าที่ซื้อเพราะว่ารูปลักษณ์หน้าตาและแบรนด์ แล้วก็ความแรงเหมือน Taycan นะคะ ก็น่าสนใจเช่นกันโดยเฉพาะเสียงเนี่ยค่ะ เหมือนอยู่ใน Star Wars ก็แรงมาก แรงเกินหน้าตานะคะ เจ้ารถน้องขนต้นคริสต์มาส ยังไงแล้วคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แจมด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้แจมเนี่ยรีวิวรถอะไรนะคะ หรือว่าพาไปที่ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้แจมต้องขอตัวลาไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย